สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนะ โอ้มาคลิปนี้นะ ผมว่ามาแบบเรียวๆเปรียวๆกันนะสักคลิปเพื่อมาทักทายพี่น้องนะ หลายวันแล้วครับนะ ถ้าดู หน้าดูตานะ ก็ดู มือซึมๆ <laughs> อย่างเงี้ยครับนะ ก็อย่างที่ผมโพสต์ไปในชุมชนนะครับว่า ไปเฝ้าไข้นะพ่อนะครับ ก็เป็นโรคชราแล้วครับนะแต่ก็มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนิดนึงนะครับ เป็นยังไงครับช่วงนี้เนี่ยถือว่า เข้าสู่บรรยากาศที่ ร้อนระอุ นะ ร้อนนะชนิดที่ว่า เหล็กเนี่ยแทบจะละลายนะพี่น้องครับ <laughs> นะเดี๋ยวมาดูต้นยางกันสักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับ ของผมเนี่ย หยุดไปหลายวันแล้วครับนะจริงๆอ่ะ ผมก็มีกำหนดหยุดในช่วงเนี่ยครับนะช่วงปลายเดือนกุมภาแหละ แต่เพียงแต่ว่ามีเหตุด่วนเข้ามานะก็คงจะละ เว้นหยุดสักระยะแล้วละครับ ตอนนี้นะ ส่วนใบยางเนี่ยก็ประมาณ 99% นะก็ไปแล้วแหละครับนะหมดแล้วผลัดใบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ คงจะ พักกรีด เป็นทางการแล้วละครับ ช่วงนี้ของผมนะครับถ้าฟังจากคำพยากรณ์นะเขาบอก ถึงขั้นภัยพิบัตินะไม่รู้นะ ผมก็ฟังมา คร่าวๆนะครับนะเขาบอก มันร้อนโอดแล้วอากาศก็เป็นพิษนะครับนะโอ้โหอันตรายมากพี่น้องครับ พูดถึงอากาศเป็นพิษพี่น้องครับนะ ขอ กล่าวไปถึง เรื่องที่โรงพยาบาลนะครับนะ พี่น้องเชื่อไหมว่า ผมไปอยู่ 2-3 คืนนะช่วงแรกนะครับ ใน 2-3 คืนนั้นน่ะ พี่น้องครับ คนที่เข้าไปนอนรักษาที่โรงพยาบาลนะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เกือบ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงครับโอ้โหเด็กตัว น้อยๆนะ บางคนยังแบเบาะนะครับ ต้องมีการเจาะคอแล้วครับโอ้โหนะอะไรมันจะโหดร้ายเพียงนี้นะครับนะในยุคนี้ แปลกมากนะครับส่วนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะพบโรคนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นโรคที่อุบัติใหม่ก็ว่าได้นะครับนะ มันเป็นเชื้ออะไรไม่รู้นะครับนะ ขนาดเด็กเนี่ยโอ้ยกับร้องกันระงมเลยนะฮะที่โรงพยาบาลนะส่วนคลิปนี้นะอาจจะมาอัดแบบเร็วๆนะครับนะ เพื่อฝากความคิดถึงไปถึงพี่น้อง FC แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมานะ ในครั้งที่ผมเนี่ยโพสต์ลงไปในชุมชนนะเป็นช่วงแรกๆนะที่ เข้าไปนอนโรงพยาบาลนะของพ่อผมนะครับ เดี๋ยวก็คงจะเหลือไม่กี่วันนะถ้าหากว่าทุกอย่าง เป็นไปตามที่ คาดหมายไว้นะก็คืออาการดีขึ้นก็คงจะออกจากโรงพยาบาลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับแล้วค่อยมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะของสวนยางนะครับ มาดู นะนี่คือลักษณะทั่วไปนะที่สวนยางหน้าแล้งนะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ครับพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราได้เว้นพวกยงพวกหญ้านะหรือว่าต้นไม้ กล้วยเตือนนะ กล้วยป่าเอาไว้นะมันก็อาจจะเป็นกันชน อย่างดีเลยนะที่จะมารับมือหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ นี่ต้นไม้ใบหญ้านี่เขียวเจ๋ากันไปเลยทีเดียวเห็นไหมครับนะ โอ้ยมันร้อนระอุมากครับนะและนี่ก็คือนะเรื่องราวแล้วก็ อัปเดตเรื่องราวต่างๆนะ สำหรับ เรื่องของการที่ผมไปนอนเฝ้าพ่อโรงพยาบาลแล้วก็ สภาพอากาศสวนยางนะครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปหลังจากนี้ก็คงจะได้กลับมาทำคลิปตามปกตินะถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดขัดข้องนะครับ พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ